ท่านสื่อมวลชนพอพร้อมไหมครับ ครับ กราบเรียนท่านสื่อมวลชนที่เคารพครับ พรรคฝ่ายค้านร่วมได้มีการ พูดคุยและประชุมกัน สองครั้ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อวานนะฮะเมื่อวานที่ผ่านมา เราก็ได้ข้อสรุปที่ว่าเรา คงจะต้อง มีการแถลงการ พรรคร่วมฝ่ายค้านขึ้นในวันนี้นะฮะ นั่นก็คือที่มาที่เราได้ ขอร้องท่านสื่อมวลชนที่มารับฟังในการแถลงการร่วมของเรา แล้วก็ความคิด ที่พรรคฝ่ายค้านร่วมได้ มีการสร้างสรรค์ที่จะ เสนอต่อรัฐบาลว่าอย่างไรนะฮะ ผมจึงแค่ขออนุญาตที่จะอ่านแถลงการร่วมของ พรรคฝ่ายค้าน ดังต่อไปนี้ครับ กราบเรียนท่านสื่อมวลชนครับ แถลงการ พรรคร่วมฝ่ายค้าน ตามที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ได้เข้ายึดอำนาจการปกครอง และเข้าบริหารราชการแผ่นดิน รวมเวลา ที่อยู่ในอำนาจเกือบเจ็ดปีเต็ม แต่การบริหารประเทศของพรรค ของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและคณะรัฐมนตรี กลับล้มเหลวเกือบทุกด้าน สร้างปัญหาและผลกระทบต่อประเทศ และความทุกข์ยากเดือดร้อนแก่ประชาชนในวงกว้าง โดยเฉพาะ ในสภาวะวิกฤตปัจจุบันดังนี้ หนึ่ง ล้มเหลวและมีความผิดพลาด ในการจัดการการระบาด โรคโควิด สิบเก้า ไม่ว่าจะเป็นการ ด้านการจัดหาวัคซีน การกระจายวัคซีน การฉีดวัคซีน จนกลายเป็นประเทศที่มีจำนวน วัคซีนและฉีดวัคซีนในระดับท้ายๆในภูมิภาค นอกจากนั้น รัฐบาลกลับเป็นต้นตอเสียเอง ในการระบาดในหลายๆระลอก ความล้มเหลวในการควบคุมการระบาด จนกลายเป็นประเทศที่มีอัตราการแพร่เชื้อ ต่อคนสูงสุดที่สุดในโลกในช่วงเวลาหนึ่ง การจัดการเรื่องเตียง เรื่อง ไอ ซี ยู ผิดพลาด จนประชาชนต้องนอนรอความตาย โดยไม่สามารถที่เข้าสู่ระบบสาธารณสุขได้ สองความล้มเหลว ในการบริหารจัดการด้านเศรษฐกิจ ตลอดเวลา ที่บริหารมาเกือบเจ็ดปีกว่าที่ย่ำแย่อยู่แล้ว การระบาดของโควิด สิบเก้า ทำให้ประเทศไทยเป็นหนึ่งในประเทศที่ล้มเหลว ที่สุดในโลกด้านเศรษฐกิจ และเป็นหนึ่งในประเทศที่ฟื้นตัวช้าที่สุดในโลกเช่นเดียวกัน ด้านเศรษฐกิจ ปากท้องพี่น้องประชาชน ยากลำบาก จน มาตรการการเยียวยาที่ผิดพลาดไม่ตรงจุด ไม่เพียงพอ ธุรกิจล้มตายจำนวนมาก เพราะมาตรการด้านสินเชื่อที่ล้มเหลว แรงงานว่างงานมากที่สุดในรอบสิบปีที่ผ่านมา พี่น้องประชาชน เข้าสู่ภาวะ ไม่ตายเพราะโรค ก็อาจจะตายเพราะไม่มีจะกิน สาม ล้มเหลวในเรื่อง การสร้างความเป็นหนึ่งเดียวของคนในประเทศ สนับสนุนพวกพ้อง ทำลายผู้เห็นต่างอันนี้เห็นได้ชัด สร้างความแตกแยกในสังคม อย่างที่ไม่เคย ปรากฏมาก่อน อาศัยพรบพรกฉุกเฉินเป็นเครื่องมือและข้ออ้าง เพื่อดำรงไว้ซึ่ง ประโยชน์และอำนาจของตน โดยไม่ได้ใช้เพื่อการควบคุมการระบาด แต่อย่างใด หลอกลวงประชาชนเรื่องการแก้ไข รัฐธรรมนูญ เพียงเพื่อต้องการรักษาอำนาจและ ท่อต่อท่ออำนาจของตนเองให้ขยายออกไป นอกจากนี้ คนภายใต้กลไกของรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ แม้จะมีปัญหา การทุจริตเกิดขึ้นมากมาย แต่สุดท้าย ก็ไม่เคยมี เอาผิดใครจนได้ จนทำให้การทุจริตคอร์รัปชันในช่วงของรัฐบาลนี้สูงสุดเป็นประวัติการณ์ พรรคร่วมฝ่ายค้านเห็นว่า ความล้มเหลวไร้ความสามารถไร้ประสิทธิภาพ ทุจริตคอร์รัปชัน เพื่อตนเองและพวกพ้อง ไร้ทิศทางในการบริหารราชการแผ่นดินเหล่านี้ ถ้าปล่อยไป รังแต่จะสร้างความเสียหายให้กับประเทศและประชาชน จนไม่สามารถที่จะกอบกู้ กลับมาได้ กลายเป็นความเสียหาย ถาวรของประเทศ โดยประเทศไทยจะกลายเป็นประเทศที่พ่าย แพ้ต่อโรคโควิด สิบเก้า และพ่ายแพ้ด้านเศรษฐกิจ อย่างไม่น่าให้อภัย พรรคร่วมฝ่ายค้านจึงเห็นว่า เพื่อระงับความเสียหาย ที่จะเกิดขึ้น รัฐบาล จำเป็นต้องยุติบทบาทในการบริหารประเทศโดยทันที ด้วยการลาออก เพื่อเปิดโอกาส ให้มีรัฐบาลมืออาชีพ มีความรู้ความสามารถ ไม่ยึดติด กับอำนาจและผลประโยชน์ ที่เข้ามาบริหารประเทศ นอกจากนี้ รัฐบาล มักใช้อำนาจสั่งการ จากบนลงล่าง ไม่เคารพ ในการมีส่วนร่วมของประชาชน ซึ่งสะท้อนให้เห็น ผ่านรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ และการบริหารราชการแผ่นดินในช่วงที่ผ่านมา ต้นเหตุมาจากรัฐธรรมนูญ ที่ท่านวาดหวัง ให้เป็นฐานรองรองรับเจตนารมณ์สืบทอดอำนาจ ซึ่งสร้างขึ้นด้วยตัวท่านและพวกท่านเท่านั้น พรรคร่วมฝ่ายค้านจึงเห็นว่า หากเราต้องการก้าวไปสู่ประเทศที่เป็นประชาธิปไตย มีความจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องตัดต้นตอ ของปัญหาซึ่งประกอบไปด้วยรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ และรัฐบาลที่นำโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา โดยการผลักดันให้ร่าง พระราชบัญญัติว่าด้วยการออกเสียงประชามติ ให้มีผลบังคับใช้ เพื่อจัด ทำประชามติยกเลิกรัฐธรรมนูญฉบับเก่า แล้วจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่โดยประชาชน ซึ่งกระบวนการดังกล่าวจะเกิดขึ้นคู่ขนานไปกับการเดินหน้า ยกเลิกอำนาจของวุฒิสมาชิกในการเลือกนายกรัฐมนตรี เพื่อป้องกันไม่ให้ อดีตหัวหน้าคณะปฏิวัติกลับมาเป็น นายกรัฐมนตรีอีกครั้ง ซึ่งจะเป็นการตัดวงจรสืบทอดอำนาจในระบอบเผด็จการอย่างถาวร ทั้งนี้ พรรคร่วมฝ่ายค้านได้ร่วมกัน ให้ฝ่ายกฎหมายรวบรวม ข้อเท็จจริง และข้อกำหนด เพื่อดำเนินคดีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี โดยจะยื่นหนังสือขอให้ปปช.ไต่สวน และมีความเห็นกรณีมีพฤติการจงใจปฏิบัติหน้าที่ที่ขัดต่อบทบัญญัติรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา ห้าสิบสาม และประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งห้าเจ็ด และฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติการไม่ปฏิบัติตามมาตรมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรง โดยปล่อยปละละเลยไม่ปฏิบัติตามและบังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัดทำให้เชื้อโควิด สิบเก้า กลับมาแพร่ระบาดใหญ่ ประชาชนต้องล้มป่วยและเสียชีวิตไปเป็นจำนวนมาก สุดท้ายท่านสื่อมวลชนที่เคารพครับ ฝ่ายค้านหวังเป็นอย่างยิ่งว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา อดีตหัวหน้าคณะรัฐประหาร จะเห็นแก่ประโยชน์ของประเทศชาติ เพื่อให้ประเทศชาติเดินหน้าต่อไป จึงต้องลาออกจากตำแหน่งสถานเดียว และไม่มีการใดๆที่จะเป็นการวางกับดักต่อท่ออำนาจของตนต่อไป อันนี้เป็นแถลงการณ์ของพรรคฝ่ายค้านร่วมท่านสื่อมวลชนครับพรรคฝ่ายค้านร่วมได้พิจารณาและก็ได้ไตร่ตรองอย่างถ่องแท้กว่าจะมีแถลงการณ์นี้ออกมา ก็อยากจะกราบเรียนต่อสื่อมวลชนและก็พี่น้องประชาชน ว่าการที่ออกแถลงการณ์ดังนี้ไม่ได้มีจิตใจที่จะต่อบุคคลต่อบุคคลอย่างที่ที่ที่อาจจะมีคนคิด แต่ว่าพรรคฝ่ายค้านร่วมได้เห็นว่าการดำเนินงานของรัฐบาลโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ที่ผ่านมาในระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมาจนกระทั่งบัดนี้ มันถึงเวลาแล้ว ที่พี่น้องประชาชนคงจะเห็นด้วยว่าสิ่งที่พรรคฝ่ายค้านร่วมได้เสนอให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานี้ลาออกเพื่อหาบุคลากรบุคคลที่มาเป็นนายกรัฐมนตรีที่มีความซื่อสัตย์บทบาทและมีความรอบรู้ที่จะดำเนินการต่างๆนะท่านสื่อมวลชนอาจจะถามที่หลังนะฮะซึ่งผมจะหัวหน้าพรรคทั้งหกพรรคจะตอบปัญหาให้กับท่านประชาชนอันนี้ก็เป็นแถลงการณ์ที่ผมได้กราบเรียนด้วยความเคารพครับ